รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยังมีอีกหลายสิ่ง ฉันน่าค้นหา เต็มไปด้วยเรื่องราว รอให้เราไขว่คว้าเส้นรุ้งเส้นแหวงที่แยงและตั้งจะเอาสาไหน ออกเดินทางไปพบเรื่องราวมากมาย ในที่หลากหลายจะไกลแค่ไหนเขาพาคุณไปให้รู้เองเราจะพาคุณไปพบเรื่องราวในดินแดนใหม่เราจะพาคุณไปสู่โลกกว้างอันแสนไกล และเป็นแรงบันดาลใจเพื่อเติมเต็มสิ่งที่ฝันแค่เปิดหน้าจอแล้วไปด้วยกัน The Bucket List Bucket List.
สนับสนุนการเดินทางโดย คิดถึงเมืองจีนคิดถึงเรา Nihao China เที่ยวเมืองจีนไม่มีสะดุดด้วยหนีเห่า eSIM เข้าได้ทุกแอปพลิเคชัน 大家好ต้อนรับคุณเข้าสู่การเดินทางสู่เมืองจีนครั้งที่ สอง ของ The Bucket List ครับ ในครั้งนี้นะครับเราจะพาคุณไปยังเมืองลี่เจียงและเมืองต้าหลี่ในมณฑลยูนนานครับทริปนี้นะครับคุณจะได้พบกับภูเขาหิมะมังกรหยก ได้นั่งรถไฟความเร็วสูงข้ามเมือง ไปชมเกาะซานโตรินีเมืองจีนที่อยู่ท่ามกลางทะเลสาบเอ๋อไห่อันงดงาม และไปดูเมืองโบราณที่ยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิมมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ถ้าจีนคือหมุดหมายและ Bucket List ของคุณ ติดตามชมกันแบบยาวๆกันได้เลยนะครับ ตลอดเดือนแห่งความรักนี้ใน The Bucket List in ลี่เจียงและต้าหลี่ครับหลายคนอาจสงสัยนะครับว่าไปเมืองจีนจะใช้อินเทอร์เน็ตยังไงให้ไม่ถูกบล็อก ตอนนี้เรามีคำตอบให้คุณแล้วล่ะครับ ครับตอนนี้ได้ฤกษ์ออกเดินทางอีกครั้งแล้วนะครับ เราจะไปกันเมืองจีนครับ และตอนนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับที่จะพาเราไปเที่ยวเมืองจีนกันครับ เป็นกูรูเรื่องเมืองจีนอย่างแท้จริงครับพี่ดาราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค ก่อนที่จะไปเมืองจีน นอกจากที่พี่ดาราจะทำบริษัทที่พาไปเที่ยวเมืองจีนแล้ว ยังทำซิมอีกใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ ปัจจุบันสำคัญสุดเลยนะคะ
ครับ
คุณต้องมีซิมมือถือ ซิมอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะที่มันแจ่มๆนะคะ
อ่า ครับ
แล้วคุณจะรอดทุกสถานการณ์ในจีน
ปกปกติไปเมืองจีนนี่มันบล็อกหมดเลยนะเขาบล็อกกันหมดเลยนะ
ไลน์บล็อก Google บล็อกนะคะ Facebook บล็อก TikTok บล็อก
เออ Facebook บล็อกครับ
บล็อกหมดทุกอย่างคุณไม่สามารถจะใช้ได้เปิดโรมมิ่งไปกระซิบค่ะแพงค่ะ
ครับ แพงนะฮะ
มาใช้หนีห่าว eSIM นะคะ
<laughs> ครับ
ถูกติดตั้งง่ายนะคะ แล้วก็เป็นแบบ unlimit ใช้ได้ทุกแอปไม่มีติดบล็อก
ไม่มีติดบล็อก
มันไม่มีแผ่นซิมนะ
คิว อาร์ code ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันเป็น
ถูกต้องมันไม่ต้องมาเอาซิมมาส่งไปให้คุณที่บ้านแล้วมาติดตั้งมาตั้งค่าอะไรยุ่งยากไม่ต้อง
คิวอาร์ code อืม ครับ เออเออ
มันจะมีบาร์โค้ดแบบนี้มาให้
ครับอ๋อ
อ่าเพียงแต่คุณก็เอามือถือของคุณมาสแกน
อ่าผมสแกนนะ
อ่าเข้านะคะ
ครับ
รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เครื่องก็จะจับสัญญาณให้ สามารถติดตั้งได้ทั้งที่เมืองไทยและก็อยู่ที่จีนแล้วก็ได้
อืม
เพราะว่าบางคนนะคะ ซื้อไป
อืม
เปิดโรมมิ่งไปแล้วมันไม่ตอบโจทย์สัญญาณไม่เร็วนะคะเน็ตใช้ไม่พอแบบนี้หรือว่าติดบล็อกบางอย่าง
ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ
ก็มาซื้อระหว่างการเดินทางก็มี
ซื้อแล้วเราส่งไลน์ไปให้ได้เลยใช่ไหมอ๋อครับอ๋อ
นะคะ ก็ส่งไลน์ให้แล้วเขาก็ไปสแกนเอานะคะ ก็ใช้
อ๋อเดี๋ยวเราติดตั้งกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันจริงที่ที่เมืองจีนกันเดี๋ยวผมเอาให้ดู
เดี๋ยวเราไปถึงที่จีนนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะใช้ได้ทุกแอปไหมจริงหรือเปล่า
อ่าไปเลยครับ สำหรับการเดินทางสู่ลี่เจียงในครั้งนี้นะครับผมใช้บริการของสายการบินลู่ลี่ครับเป็นสายการบินตรงนะครับที่บินตรงจากกรุงเทพสู่ลี่เจียงโดยไม่ต้องไปลงที่คุนหมิงให้ยุ่งยากครับโดยใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมง สี่สิบห้า นาที เราก็มาถึงลี่เจียงกันแล้วล่ะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็ออกเดินทางกันแล้วนะครับ
มีสถานที่ช่วย
เราออกจากสนามบินลี่เจียงนะครับ เราจะไปกันในเมืองกันนะครับใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบนาทีนะครับ
ค่ะก็เข้าไปเขตเมือง
อ่าเดี๋ยวเราไปดู Night Life กันหน่อยแล้วกัน ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่โรงแรมซีเย Boutique Hotel นะครับ ก็เป็นโรงแรมที่เราจะนอนในลี่เจียงกันนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเขามี Welcome Drink แล้วก็ Welcome Eat ให้ด้วยนะครับ มาดูกันว่าเป็นน้ำอะไรกันนะครับ อืม อร่อย มันเป็นชาเหมือนชาบ๊วยเลยอ่ะ นี่ครับ
อ๋อไม่ใช่
บ๊วยแล้วแบบ
อืม
มันเป็นลูกอะไรฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าลูกซันจาค่ะ
อืม
ลูกซันจาก็เป็นบ๊วยอย่างหนึ่งของจีนที่เขาไปทำซันจาที่เขาไปทำไอ้ถังเอาถังลู่อ่ะที่ไปเคลือบน้ำตาลนะคะคือลูกซันจาใช่ที่เขาไปทำขนมเหรียญ
อืม ครับ อ๋อ อ๋อไอตัวนี้เลยเหรอฮะอ๋อที่เรากินกันตั้งแต่เด็กกันเหรอ
ที่เขาทำขนมเหรียญเนี่ยคือ
ซันจานะฮะ ลูกซันจา โอเคครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาที่โรงแรมของเรานะครับสีเย่นะครับ ที่ลี่เจียงนั่นเองครับ ห้อง แปดสี่ศูนย์หนึ่ง ครับ มา มาดูกันว่าเป็นไง เราก็เพิ่งเจอพร้อมกันนะครับ อ่า โอ้โห ห้องดีนะเนี่ย กว้างมากคุณผู้ชม นี่นะฮะ โอ้โห มีสองเตียงนะครับ แล้วก็มีโต๊ะทำงานด้วย อันนี้ของโปรดเลยนะครับ มี Wi-Fi ให้นะฮะ มี บนบนเตียงนี่ก็สามารถเล่นมือถือได้นะครับ มาดูห้องน้ำกันนะครับ โอเค มาห้องอาบน้ำครับ โอเค นี่ห้องอาบน้ำครับ มีฝักบงฝักบัวนี่ อันนี้ห้องส้วมครับ โอ้โห เออ แยกสัดแยกส่วนดีมากครับ ไม่ต้องกั้นห้องเลยคุณผู้ชม แล้วก็มาดูส่วนของ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่เก็บของนะครับ มี มีน้ำดื่มให้นะครับ มีน้ำร้อนนะครับ แล้วก็นี่ก็มีเสื้อคลุมอาบน้ำด้วยนะครับ ฝั่งนี้มีอะไรเอ่ย มีรองเท้า slipper ให้สองคู่นะครับ ห้องดีมากๆเลยครับ ผมว่ามันใหม่แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะครับ ใครที่มาที่ลี่เจียงก็ใช้โรงแรมนี้ก็ก็ไม่เลวนะครับ นี่คือซีเย่ครับ นี่มาสองคนแยกสองเตียงเลยเห็นไหมฮะ นี่เตียง twin นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของเมืองโบราณนะครับที่ลี่เจียงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวทานกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพาคุณมาเดินสำรวจกันนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าถ้าเป็น night life เนี่ยปิดตีหนึ่งตีสองเลยนะครับ โอ้ยสวยมากอะ ตรงนี้สวยมากเลยนะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นรางน้ำนะครับ เป็นคูคลองนะครับ แล้วก็เป็นคูเล็กๆนะครับ แล้วก็มีการประดับประดาด้วยสีสันต่างๆนะครับ มีโคมไฟจีนนะครับ มีร้านอาหารนะครับ มีผับบาร์นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่านี่เป็นไม่ใช่ high season ของคนจีนเขานะครับ แต่ว่า อันนี้เนี่ยเป็น high season ของคนไทยนะครับ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะเช่าชุดชนเผ่าพื้นเมืองนะครับ มา ถ่ายรูปกันนะครับ ตรงนี้ร้านเช่าชุดเยอะมากนะครับ ใครที่อยากจะเป็นชนเผ่าของจีนเนี่ย ก็ลองดูนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห สีสันนะครับ เมืองจีนนี่ อ่า สวยงามนะครับ แสงสีเสียงจัดเต็มครับ บรรยากาศของยามค่ำคืนครับ nightlife ของ ลี่เจียงนะฮะนี่โอ้โห ผับนี้คนเยอะมาก โอ้โห ใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวไปหาของกินก่อน โอ้โห แบบแสงสีเสียงจัดเต็มจริงๆที่นี่ อ่าแล้วตอนนี้นะครับอาหารมื้อแรกของเรามาแล้วนะครับ ที่ลี่เจียงนะครับเขาเป็นอะไรครับอันนี้ชาบูชาบูหรือเปล่าครับ
มันเป็นหัวโกอย่างหนึ่งก็เป็นซุกี้
โฮโกอ่าเป็นสุกี้อย่างหนึ่ง
นะคะซุกี้แบบอ่ายูนนาน
ครับครับ
นะคะ ก็จะมีเป็นซี่โครงหมูเค็มนะคะ
อ่า
ซึ่งมันก็ เกือบสุกแล้วอะเนาะ
อ่าอ๋อ
ใช่ไหมคะก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็คือมีการหมักรสชาติมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่อันนี้ยังไม่ใช่เป็นเป็นไฮไลท์เอานี้ก่อน
อ่าฮะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
ทำไมมาที่จีนแล้ว จะกินข้าวกินปลาทีต้องเจอแบบนี้นะคะก็
ซิลเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะก็คือมาตรการตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมาใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อ
มันคือเพื่อความสะอาดนะคะสุขอนามัยต่างๆ
ครับ
ก็จะทำแบบนี้ซีลให้รู้ว่า
อือฮึ
ผ่านการล้างมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่มีการไปจับอะไรอย่างเงี้ยให้มันปนเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อ๋อ ให้ดูปลอดภัย
ทำให้รู้สึกว่าเออ safe นะคะอ่าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำคือตัวนี้ผักนี้นะคะที่ประเทศไทยไม่มี
อืม ครับ ครับ ครับ
มันเป็นผักน้ำอย่างหนึ่งอ่าสุยซิ่งหยางหัว
จุยซิ่งเหวียงฮัว
อ่าคล้ายๆวัชพืชอย่างหนึ่งที่อยู่ในทะเลสาบหลูกูหูแล้วก็ที่ต้าหลีก็จะมีนะคะ
ครับ
เยอะ อันนี้อร่อยด้วยนะไปผัดเอาไปผัดน้ำมันหอยผัดเกลือก็อร่อยนะคะ
ครับ อ๋อ อ่า
บ้านเราไม่มีถ้าบ้านเราก็ลูกๆผักตบแล้วกันเนาะ <laughs> นะคะ
<laughs> แต่อร่อยใช่ไหมแต่อร่อย
อร่อยค่ะ เดี๋ยวลองกินกันดู
โอเคครับ
วันนี้เราสั่งเป็นเป็นชุดเป็นเซตเลยนะคะนี่
มาเป็นเซตมาเป็นเซต โอ้เห็ดเยอะมาก
มาที่หยุนหนานนะคะสำคัญเลยคือมีชื่อเสียงเลยคือเห็ดค่ะ
ครับ
เห็ดธรรมชาติด้วยนะคะ ไม่ใช่เป็นเห็ดที่ปลูกมาจากฟาร์มนะคะแต่เวลาเรากินเห็ดเราต้องรู้ไว้ว่าต้องกินยังไง
อ๋อ ครับ
คือต้องเดือดจริงๆแล้วถึงจะกิน
ครับ
อ่า ไม่ใช่ว่าจุ่ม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 แล้วก็กินเพราะมันไม่ใช่เห็ดเข็มทองเพราะเห็ดบางอย่างมันเป็นเห็ดมาจากป่ามันเลยต้องสุกจริงๆ
อ๋อไม่ อ่า ครับคืออันนี้เห็ดล้วนเลยนะ
นะคะ
เห็ดล้วนทุกชนิดเป็นเห็ดหมดเลยเนาะ
อ่าอันนี้เห็ดอันนี้ก็อร่อยมาก อันนี้นิ้วกันจิ้งอ่า เป็นตับวัวแต่จริงๆแล้วมันคือเห็ดนะ
เห็ด เห็ดตับวัวเห็ดตับวัวอ่า
อ่าเห็ดตับวัว แต่ที่นี่เขาจะมากินกับสุกี้หรือไปผัดกับเกลือแล้วอร่อยมากนะคะ
ครับ
เพราะว่าเคยกินแล้วก็ไปหาที่เมืองไทยว่าเอ๊ะมีเหมือนกัน
อืมอืม ครับ
อันนี้ในนี้เซตนี้ทั้งหมดเป็นเห็ดหมดเลย เห็ดอันนี้ก็อร่อยด้วยเหมือนกัน
เห็ดหมดเลย ครับ
อาชีจง
ซีจง
อ่า มันมีหลายๆชื่อมากๆ และรสชาติของมันนะคะ
ครับ
แล้วก็สัมผัสรสของมันเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่า มันจะนิ่มจะแข็งอะไรเงี้ย มันจะไม่เหมือนกันตอนนี้
ครับ อันนี้คล้ายๆเห็ดหูหนูเลยป่ะพี่ แนวแนวเฮหูหนูนะ
ใช่ใช่อ่าเป็นโคน เป็นโคนเห็ดอ่า
มันจะแบบว่าดึบๆหน่อยใช่ไหม
ใช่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 อันนี้ก็เป็นเห็ดนะ
อ่ามันจะดึบๆหน่อย
ไม่ใช่เนื้อนะ เห็ด มันมันมีพิษของมันปกติอยู่แล้ว แต่ถ้ามัน
ครับ
ผ่านความร้อนในระยะเวลาที่ใช่ มันถึงจะโอเคไง
โอ้โห
ถ้าคนไม่รู้ก็จะกินเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
ครับ ไอเห็ดเหลืองนี่ผมน่าจะชอบสุดแต่ผมดูทรงแล้ว
อันนี้มันเป็นเครื่องจับเวลานะคะ เหมือนนาฬิกาปลุกนะคะ ที่จะจับเวลาว่าสุกี้เนี้ยจะต้องต้ม ยี่สิบ นาทีขาดไม่ได้เกินได้
ครับ
นะคะอ่ะทำไมถึงขาดไม่ได้ เพราะว่าเห็ดมันจะมีความเป็นพิษของมันอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
แต่คราวนี้ถ้าเราอ่ะความร้อนหนึ่งไม่ถึง
อ่า ครับ
กับสองนะคะ ต้มระยะเวลาไม่พอ
อ่า
อ่าเรากินไปอาจจะไม่ดีต่อร่างกายอ่าเพราะบางคนอาจจะแพ้ไงนะคะ
อ่ะ อาจจะไม่ดีกับร่างกายไม่อร่อยด้วย อ่าครับ
เพราะมันเป็นเห็ดนะคะ
อืม
แล้วคนที่เนี่ยเขาจะรู้ว่าเห็ดนี้กินได้เห็ดนี้กินไม่ได้ เห็ดนี้ต้องต้มนานแค่ไหนอะไรยังไง เขาจะต้องรู้เรื่องของเห็ด
อืม
เพราะเมืองนี้เป็นเมืองของเห็ดเลย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ถูกนะ
อืม
เห็ดที่นี่ราคาแพงกว่าเนื้อ เนื้อวัวเนื้อหมูด้วยซ้ำ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ได้ของหาง่าย
ครับ
เนาะมันต้องไปหาในป่าแล้วก็ไม่ได้ปลูกเองได้
ต้องเข้าไปในป่าใช่ไหมเออ ครับ
นะคะ มันไม่ได้เป็นเป็นฟาร์มไงมันต้องเข้าไปในป่า
อืม
แล้วที่นี่ก็คือป่าเยอะอยู่แล้วนะคะก็เลยเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงของเกี่ยวกับเห็ดเลยโดยเฉพาะ
ครับครับ มันจะมีเห็ดที่หาได้เฉพาะที่นี่เท่านั้นก็มีเหมือนกันใช่ไหมมีเหมือนกันใช่ไหมอืม
มีค่ะมีบางอย่างก็จะมีเฉพาะที่นี่ หรือว่าที่นี่จะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกับที่อื่น
อ๋อครับมันไม่ได้ร้อนมากนะแต่ว่ามันเหมือนแบบค่อยๆค่อยๆบ่มกันไป
นะคะ ใช่ ก็คือเขาต้องแบบว่าค่อยๆแล้วร้อนขึ้นร้อนขึ้นไม่ใช่มาถึงแบบอ่าสู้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 แล้วคนก็จะเข้าใจผิดแล้วจะกินเลยไง
อืม ครับ ตุ้มตุ้มเดือดเดือดเลยอ่ะ
เพราะเห็นมันเดือดแล้ว
อ่าอ่า
แต่อันนี้มันต้องค่อยๆเดือด
อ่า
พอมันเดือดสุดแล้วเนี่ย
ครับ
ตักฟองออกปุ๊บแล้วก็ถึงจะกินได้ ก็จะครบ ยี่สิบ นาทีก็จะถึงจะทานได้
โอเค
จะเป็นแบบนั้น
ได้ครับ
นะคะ วัฒนธรรมของจีนเลย
ครับ
นะคะ การกินก็ต้องมีเรื่องราว <laughs> มี story
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องมาลองชิมกันว่าเป็นยังไงอันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ที่เคยเห็นเห็ดเยอะขนาดนี้
ใช่ อ่านี่น้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวไปถ่าย
อ๋อต่างเองต่างเอง
อ่า ไปผสมเอง เดี๋ยวให้อาฟางผสมให้ก็ได้จะได้เป็นรสชาติแบบจีน
ได้ได้ ได้ได้
ถ้าเราผสมเองเราจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้าง
เออ ถ้าผสมเองผมก็เอาน้ำมันหอยผสมชูรส <laughs> โอเคเดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าน้ำจิ้มมีอะไรบ้างครับ
อันนี้นะคะเป็นอาหารท้องถิ่นของลี่เจียง
ครับ
ถ้าใครมานะคะ แนะนำให้ลองทานดู
พิซซ่าลี่เจียง
นะคะถ้าอร่อยสั่งซ้ำถ้าไม่อร่อยนะคะ ก็กินคำเดียว <laughs> มีแค่นี้เขาเรียกว่าลี่เจียงปาปานะคะ ก็เป็นพิซซ่าสไตล์ลี่เจียง สมัยก่อนเนี่ยหยุนหนานมันเป็นเมืองภูเขาใช่ไหมเมืองห่างไกลเมืองภูเขาเวลาในการเดินทางแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ
มันจะอาหารมันจะเขาเรียกอากาศถึงจะไม่ร้อนก็ตาม แต่อาหารที่มันพกพาง่ายสุดมันก็คือเป็นพวกแป้ง
แป้งเอามาทอดก็ได้เอามาย่างก็ได้
ค่ะ ใช่ใช่ มันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะกินให้อิ่ม แต่อย่าเพิ่งเอาอร่อย เพราะว่าต้องเดินทางต้องอะไรอย่างเงี้ย
อย่าอย่าอย่าไป อย่าอย่าไปหวังรสชาติ
อ่า
โอเค ตอนนี้นาฬิกาก็ดังแล้วนะครับตอนนี้พร้อมเจ๊ปึ้งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้นาฬิกาดังเรียบร้อยแปลว่าเห็ดหม้อนี้นะคะ สมบูรณ์แบบแล้วสามารถพร้อมทานได้ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ ครับ
ในหม้อนี้ก็มีทั้งเห็ดนะคะ ทั้งไก่แล้วก็ทั้งหมู
ครับ
มันฝรั่งนะคะต่างๆ
อืม
อยู่ในหม้อนี้เรียบผักนะคะ เราจะใส่ทีหลังเนาะเพราะว่าเราจะต้องกินเนื้อเนื้อต่างๆก่อนแล้วเราถึงจะกินเห็ดก่อนแล้วถึงจะมาใส่พวกนี้ลงไปทีหลัง
อ๋อผักตามที่หลัง
ใช่เหมือนเส้นเนี่ยต้องกินทีหลัง โอเค เรามาทานกันรสสัมผัสของเห็ดแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้นี้กินไปกรอบมากนะเห็ดชนิดเนี้ยฮะจะกรอบมากๆเลยกึกๆเลยทั้งๆที่ว่าต้มไปยี่สิบนาทีแล้วนะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเนื้อกุ้งนะคะ เพราะว่าคนไทยมานะมันไม่อยู่ไกลทะเลมากนะคะ
อ๋อโอเค
<laughs> แต่ต้องต้องกินกุ้งนิดนึง
อร่อยนะ รสชาติมันเหมือนแบบต้มน้ำแกงนานๆเงี้ยอ่าโอเค
ใช่
อร่อยมากครับแล้วต้องมาลองครับ กี้ซี่โครงหมูเค็ม
ซี่โครงหมูเค็ม
แล้วก็เห็ดชนิดต่างๆ
แล้วก็มีไก่ด้วย
กว่าสิบชนิดเลย
คือมาหนาวหนาวเย็นๆอย่างเงี้ยเนาะก็ควรจะกินแบบนี้ค่ะ
อืม โอเคครับ อ่า enjoy ครับ โอ้โห อร่อยไม่อร่อยคิดดูนะคุณผู้ชมนะ หมดหม้อนะฮะ มันเยอะเยอะ
จากจากน้ำแค่นี้ใช่ไหม
จากน้ำตรงนี้เติมสองรอบด้วย
เติมน้ำเติมน้ำไปสองรอบนะคะตอนนี้นะคะ
ครับ
ก็แห้งอยู่แบบนี้แล้วนะคะ
ครับ อร่อยมากครับ
รสชาติรสชาติโอเค เหมือนที่ตลาดเนี่ย กินโดยไม่ใช้น้ำจิ้มเลย
นี่แค่มื้อแรกนะครับยังสุดยอดขนาดนี้
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามื้อนี้เราเสียหายไปเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวไปดูค่าเสียหายกันนะครับไปครับ
<laughs> อ่า
อ่ะ
มื้อนี้นะคะเขาคิดเงินเราผิดหรือเปล่าเนี่ย
อธิบายได้เลยครับ
เขาบอกว่าหนึ่งร้อยสิบเก้าหยวน เป็นเงินไทยตีไปแค่ห้าร้อยบาท
ฮะ
เพราะว่าตอนนี้เรทมันอยู่ที่ประมาณสี่บาทแปดสิบสตางค์นะคะ หานี่ก็ใช้ Alipay จ่ายอยู่อ่ะเดี๋ยวต้องถ่ายหน้า ปุ๊บ ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ
ตัดเงินจาก Alipay ไปเรียบร้อยแล้ว ได้ยินเสียงไหมคะ
นี่ไง
พอเขาได้รับเงินไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกลำโพงมาเลย
เขาก็จะบอกว่าโอเคนะครับ
ว่าได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ กินกันห้าคนแบบอิ่มจุกๆนะคะ แต่จ่ายไปแค่นี้
อิ่มท้องกันแล้วนะครับ ช่วงหน้าผมจะพาคุณสำรวจเมืองโบราณลี่เจียงกันนะครับ ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใน The Bucket List สักครู่เดียวครับ อากาศดีมากครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเดินวนหนึ่งรอบก่อนใช่ไหมฮะ เราจะมาเต็มเต็มทีหลัง
เดี๋ยวจะพาเดินนะคะ
ครับ
ชมเมืองเก่าเมืองโบราณนะคะลี่เจียง ตรงนี้นะคะลานเนี้ยมันจะเป็นลานกิจกรรมนะคะคนที่นี่นะคะเขาก็จะเป็นเผ่านาซี
ครับ ครับ อ่า
เขาก็จะมาเต้นรำกันที่ลานนี้นะคะนะคะเขาทุกค่ำคืนตรงลานนี้นะคะเขาก็จะมีมาเต้นรำกัน
ครับ
แล้วพื้นเนี่ยนะคะใช้พื้นแบบนี้หมดเลยนะคะ
อ๋อฮะ
ซึ่งมันเป็นพื้นแบบ
ครับ
ดั้งเดิมของเขา
อ๋อ คือตรงนี้เนี่ยเราสามารถเดินได้ถึงประมาณเท่าไหร่ตีสอง
ถ้าเป็นบาเบียนะคะก็ปิดประมาณตีสองแต่ร้านค้าพวกนี้ก็ประมาณสักเที่ยงคืนอย่างเงี้ยก็จะเยอะเลย
ครับ นี่เขาเขาไม่ได้โชว์แค่ในร้านนะเขาโชว์เราด้วยนะเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยเขาโชว์เราด้วยนะ
เห็นไหม
แบบว่า
เขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะค่ะว่า
อ่าโชว์เรียกรถเรียกแขกเข้าร้านเรียกแขกเข้าร้านมันก็จะมีแบบร้านชั้นลอยอย่างนั้นด้วยนะฮะเดี๋ยวๆ
ใช่ใช่ อ่าก็คือขายบะหมี่ขายก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะคะก็ขายสุกี้เหมือนที่เรากิน
เป็นร้านข้าว อ๋อ
เมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นหลักเลยนะคะ
ครับ
เป็นเมืองที่มีอัธยาศัยดี
อ่าผู้คนเป็นมิตรนะที่นี่
อ่า แล้วแต่ละถนนเนี่ยจะมีถนนหลากหลายสายมากเลยนะคะ ถ้าคุณเดินผิดนะคะคุณจะหาทางกลับไม่ได้นะ
หลง <laughs> ไปอ๋อมะพร้าว
ค่ะขายมะพร้าวที่นี่นิยมมะพร้าวกับทุเรียน
อ๋อ อ๋อครับ
นะคะ ก็เนี่ยแต่เขามะพร้าวของบ้านเขาเขาจะกินมะพร้าวแบบนี้นะคะ เป็นมะพร้าวแก่นะบ้านเราจะกินมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมแต่ของเขาจะเป็นมะพร้าวแก่แล้วก็เอาไปปั่นแต่นี่โยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ต
อ๋อ นี่โยเกิร์ตนะฮะอ๋อ
อร่อยมากค่ะ บอกเลยถ้ามานะคะอยากให้ลอง
อ๋อ
อร่อย
โอ้สตรีทฟู้ดเยอะมากเหมือนกันนะครับพี่ดารา
ร้านนี้เขาขายดีมากนะคะต่อแถวกันยาวเลยร้านนี้ ราคาใกล้เคียงกันหมดทุกร้านนะคะ ไม่ต้องกลัวแล้วเขาก็จะไม่โกงราคา
ครับ ไม่ไม่ไม่ตัดราคากันไม่โกงราคากันเออ
อ่าไม่ตัดราคาแล้วก็ไม่โกงราคามากแต่ถามว่าต่อรองได้ไหมต่อรองได้
อันนี้แหละอ่าเต้าถึงใช่ไหมครับ
นะ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้มันเป็นเห็ดหูหนูขาว
เฮเฮเฮรูขาวอ๋อ
นะคะ มาตุ๋นกับสาลี่นะคะกินแก้ร้อนใน
เป็นของหวาน
แล้วก็อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบนะคะกลีบกุหลาบ
อ๋อ ครับ อ๋อกีบกุหลาบที่นี่ดังกีบกุหลาบให้ขนมกีบกุหลาบ
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาต้มกับอ่านมเปรี้ยวแบบนี้
อ๋อครับ
อันนี้ก็จะเป็นอ่าเนยย่าง
ของกินแปลกๆเยอะมากเลย
ก็เป็นเนยอย่างหนึ่งเป็นเนยเนยแผ่นนะคะ
อ๋อครับ
อ่า ก็เป็นอ่าเอกลักษณ์ของเผ่านาซีนะคะ เขาก็จะกินแบบนี้
แม่
แล้วแยมของเขาก็แยมเป็นแยมกุหลาบนะคะเพราะว่าที่นี่กุหลาบเยอะ
อ๋อครับ ครับโอเค
นะอืม
อ๋อใช้ตะเกียบม้วนนะครับอ่าอ๋อโอเคนี่ก็คือร้านขายนะครับขายเสื้อหนาวนะครับผมว่ามันไม่ค่อยเสื้อหนาวหรอกเป็นเสื้อความสวยงามนะครับไปถ่ายบนเขานะครับมีขนมิงอย่างนี้ด้วยนะครับก็จะมีทั้งหมวกนะครับแล้วก็เสื้อหนาวนะครับนี่นะฮะอ่าใครที่อยากไปภูเขามังกรหยกนะครับแล้วแล้วแล้วเครื่องกันหนาวยังไม่แน่นนะครับก็มาเติมกันได้ที่นี่นะครับหมวกอย่างอย่างหมวกใบเนี้ยครับอยู่ที่ประมาณสามสิบห้านะครับสามสิบห้าก็ร้อยกว่าบาทนะฮะไม่ไม่ไม่แพงเลยนะครับแล้วก็ต่อเหลือสามสิบแกก็ให้นะครับเนี่ย เคสโทรศัพท์ เคสโทรศัพท์ไม้ 这个多少钱ปลาสีปลาแปดสิบแปด
ค่ะ ก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ
สี่ร้อยกว่าบาท ก็ไม่แพงนะฮะ
ก็เป็นอะไรที่ดูแล้ว
ดู unique นะ ดู unique นะ
อ่าสวยสวยงามดีแล้วก็ไม่มีใครใช้แบบนี้
ครับ อ่า
อืม เห็นข้างฝาด้านนู้นไหมคะ ที่เป็นตัวหนังสือเล็กๆเนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นวัฒนธรรมตรงปานะคะ เป็นตัวหนังสือนะคะที่
อ๋อ เนี่ยแหละฮะ ครับ
วาดมาจากหารูปภาพค่ะ ก็ดีไซน์สวยมากเมื่อครั้งที่แล้วมายังไม่มีเลยนะร้านเนี้ยร้านนี้เพิ่งเปิด
ชื่อร้านว่าอะไรเอ่ย โปรโมทหน่อย โช
อ่ะ
โชหมู โชหมูโชหมู
โช่หมู
ใครที่ชอบงานแบบว่าแบบ
ค่ะ
handmade นะฮะ ก็มาดูกันได้นะครับ
พื้นเมืองเยอะมากค่ะ อันนี้ร้านนี้ก็จะขายเป็นซุกี้จามารีเห็นไหม
เนี่ยจามรีนะฮะจามรี
อ่าอ่านี่นี่อันนี้ถ้าไม่บอกคุณคุณจะไม่รู้ว่ามันคือขาหมู
ครับ ขาจามรีป่ะ
อันนี้ขาหมูค่ะดูกีบมันเป็นหมูเห็นไหม
ขาหมูอ๋อขาหมู อ๋อ
อันนี้เป็นขาหมูอบอ่าขาหมูแห้ง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเผ่ามัวซัวจูนะคะเขาก็จะทานให้แบบนี้คือเขาเรียกว่าหมูแฮมยูนนานมาเรามาลองไอ้นี่กัน
อ๋อ อ๋อ นักท่องเที่ยวเยอะ อ่าอ่าขนมกุหลาบใช่ไหม
อันนี้ต่อขนมเค้กกุหลาบนะคะ เป็นขนมเค้กที่มีชื่อเสียงของที่นี่
อ่า อ่า โอเค
เดี๋ยวเราจะลองชิม
ลองชิมใช่ไหมอ่า
ก็จะเป็นแบบว่าเอาไปอบนะคะ แล้วข้างในมีกุหลาบนะคะ
ใช่
แดงๆนี่เป็นกุหลาบ แต่เขาจะมีหลายไส้ แต่ที่ดังสุดก็คือไส้กุหลาบนะคะหนึ่งร้อยหยวนสิบสองอัน
ไส้กุหลาบ
คือกินไปแล้วมันจะได้กลิ่นหอมของกุหลาบขึ้นมาเลย อือ
อืมคล้ายๆขนมเปี๊ยะ
ถูกต้องขนมเปี๊ยะที่เอาไปอบ
อืม จะ
อันนี้เขาจะเป็นกล่องหนึ่งกล่องนะคะ มีสิบชิ้นนะคะยี่สิบหยวนสำหรับแบบสองหยวนนะคะ
สิบชิ้น สิบ
ถ้าแบบสามหยวนก็คือหนึ่งกล่องนะคะ
เอาแบบสองส่วนนี้
มีแปดชิ้นยี่สิบสี่หยวนแบบนี้นะคะ
อันนี้ อันนี้แบบนี้ สามสามหยวน
ค่ะใช่ใช่
สองหยวน หนึ่งหยวน
แล้วตอนนี้นะคะ เวลาเรามาเมืองจีนเนี่ยเรามาสแกนนะคะ
ครับ
คุณไม่ต้องมีบาร์โค้ดหลายๆบาร์โค้ดนะคะ คุณสามารถสแกนได้ทุกอย่างเลยในบาร์โค้ดเดียวกันเลยได้แต่สมัยก่อนจะแยกนะคะ
อ่า ครับ
ของใครของมัน ปัจจุบันนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ
อืม
โอเค เชียร์เชียร์
ครับ เชียร์เชียร์
ค่ะ ไปไหมคะด้วยความว่าเป็นมรดกโลกอะ
ครับ เนี่ย
แม้กระทั่งถังขยะเขาก็ต้องต้องใส่ใจนะคะว่าทำให้มันสอดคล้องกับเมืองโบราณนี่เจียงเที่ยวได้ทั้งปี
ถังขยะ ครับ อืม ครับ
อ่า
อืม
แต่คนไทยจะมาก็คือช่วงหน้าหนาว
อ่าเพราะ
เพราะคนไทยชอบอากาศหนาวๆอยู่แล้ว แต่ช่วงที่คนเยอะสุดของที่นี่นะคะ high season ของจีนของลี่เจียงคือตอนไหนรู้ไหมคะหน้าร้อน
ครับ ครับหน้าร้อน หน้าร้อน
อ่าต้นนี้นะคะมันจะบานในช่วงฤดูใบไม้ผลิตอนนี้อีกไม่กี่วันก็กำลังจะเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้ว
ครับ อ่ะ จะเข้าใบไม้ผลิตอนนี้อยู่ฤดูหนาวอยู่
เดี๋ยวพอตรุษจีนปุ๊บก็จะใบไม้ผลิจำปีอินโด
จำปีอินโดอ๋อโอ้สวยมาก
อ่าใช่ค่ะจำปีอินโดเป็นดอกแท้ๆนะ ไม่ใช่เป็นดอกปลอมนะคะ
นี่มาล่ามาล่า
คน คน
มา มาต้มให้เห็นอย่างนี้เลยนะฮะ
การตลาดสุดๆค่ะ
ครับ
กลิ่นออกมาเลยคือกลิ่นเตะจมูกแล้วทำให้เราอยากเข้าไปข้างใน
อ๋อ
โอ้ตรงนี้สวยค่ะ
เขาบอกว่าที่นี่นะ เอาเงินมากองสิบล้านเขาก็ไม่ขายนะ เพราะว่ามันหาตังค์ได้เยอะกว่านั้น
อันนี้เป็นขนมพื้นที่ของเขานะคะก็จะกินแล้วก็จะติดคอคล้ายๆกับขนมโกสดเนาะ
อ๋อครับ
อ่าเหมือนขนมโกสดอ่ะ
อ๋อ นมโกนี่ตัวติดคอเลยนะ
โก ใช่ค่ะ
ครับ
ข้างบนมันเป็นอะไรเป็นพวกไส้อะไรเป็นต่าง
ข้างบนก็จะเป็นเหมือนรสชาติของมันที่ทำมาจากอาหารเขาเรียกอะไรอ่ะแยมอ่ะแยมผลไม้เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่ะมาราดหน้ามัน
ๆอ๋อแยม อ๋อ ของของแปลกๆเยอะนะครับที่นี่
อ่าใช่
นี่คือส่วนเล็กๆนะครับของเมืองโบราณลี่เจียงครับที่นี่ยังมีอะไรให้ชมอีกเพียบครับเดี๋ยวเราจะพาคุณกลับมาที่นี่อีกแน่นอนนะครับคุณผู้ชมสามารถติดต่อสื่อสารนะครับแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆของรายการได้นะครับตามโซเชียลมีเดียที่ขึ้นไว้ตรงนี้ครับขอขอบคุณ Nihao China นะครับที่ทำให้ทริปนี้เกิดขึ้นมาครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ The Bucket List สัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณไต่ระดับขึ้นสู่ภูเขาหิมะมังกรหยกครับที่ความสูง สี่พันห้าร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเลครับ ผมจะพาคุณไปหามุมถ่ายรูปสวยๆนะครับบริเวณรอบๆภูเขามังกรหยกนะครับ ขอบอกว่าวิวอลังการสุดๆครับและไฮไลท์สำคัญที่ห้ามพลาดครับคือการไปชมการแสดงของจางอี้โหมครับเขาจะเอาชาวบ้านกว่า หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับมาแสดงโดยมีฉากหลังเป็นภูเขาหิมะมังกรหยกด้วยครับแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ครับทุกวันอาทิตย์นะครับสี่ทุ่มทางช่อง เก้า เอ็ม คอร์ด เอช ดี กด สามสิบ นะครับสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ